เอเคคาร์ ศูนย์รวมรถมือสองภาคเหนือ รถสวย คุณภาพดี ราคาถูก เพราะประสบการณ์มากกว่า 40 ปีทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่า ซื้อรถมือสองกับเราคุณจะได้รับความคุ้มค่า ซื้อรถมือสองที่ เอ เค คาร์ หน้าโรงเรียนปริ้นคุณจะมั่นใจได้เลยว่า คุณจะไม่เจอรถชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอน บริการก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ เพราะความพึงพอใจของลูกค้าคือเป้าหมายของเรา เพราะเราคือ เอเค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้น